สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News พรรคร่วมฝ่ายค้าน ปัดถกปมส่งผู้ว่ากทม หวั่นถูกประณามฮั้วการเมืองไม่เคารพประชาชน นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงการส่งผู้สมัครชิงผู้ว่ากทมว่า พรรคร่วมฝ่ายค้านไม่ได้มีการหยิบยกประเด็นนี้เข้ามาปรึกษาหารือกัน เพราะถือว่าการส่งตัวผู้สมัครผู้ว่ากทมถือเป็นสิทธิและอิสระของแต่ละพรรคการเมือง ยืนยันว่าไม่ได้มีการหารือกัน เรื่องของการสนับสนุนบุคคลใดลงสมัครผู้ว่ากทม เพราะถือเป็นสิทธิ์ของแต่ละพรรคการเมือง และขึ้นอยู่กับศักยภาพของแต่ละพรรค อีกทั้งหากมีการหารือกันในลักษณะนี้ อาจจะถูกประณามว่าเป็นการฮั้วกันทางการเมืองได้ ซึ่งเราค่อนข้างระมัดระวังในเรื่องดังกล่าวพอสมควร เพราะเราเคารพสิทธิของประชาชนที่มีอำนาจในการตัดสิน หากดำเนินการเช่นนั้นอาจจะถูกกล่าวหาว่าไม่เคารพประชาชนได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ